สวัสดีครับทุกคน เชื่อไหมครับว่าเงินไม่ถึง สามร้อย บาทก็สามารถซื้อแท็บเล็ตเล่นได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ที่ผมจะมารีวิว จะเป็นแท็บเล็ตนะครับ หลังจากที่ว่า สอง อี พี แรกเราได้รีวิวในส่วนของมือถือไปแล้วเนาะ คราวนี้เรามาดูแท็บเล็ตกันบ้างดีกว่า แท็บเล็ตตัวนี้ผมไปเจอในแอปส้มเหมือนเดิมเลย ราคาที่เขาขายอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทตัวนี้คือยังไม่รวมค่าส่งนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องแกะพัสดุให้ดูกันเลยว่า ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แท็บเล็ตตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ตัวแท็บเล็ตก็จะแพ็คมาใส่ห่อแบบนี้มาเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีบับเบิ้ลกันกระแทกให้แม้แต่นิดเดียว เมื่อเราแกะตัวห่อออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับเจ้ากล่องแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ OTPC โครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษาไทย One Tablet Per Child ตรงนี้จะเป็นชื่อในส่วนของน้องนักเรียนนะครับ ผมก็เลยเอาเทปดำปิดไว้เนาะ เพื่อป้องกันข้อมูลในส่วนของ พี ดี พี เอ ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นของแท็บเล็ตก็คือ ที เอ็ม หกหนึ่งเก้า สภาพกล่องนี้คือเก่าครับ เก่ามาก แน่นอนเนาะ มันสิบกว่าปีที่แล้วอะ ตัวที่ผมบอกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นแท็บเล็ตของทางโรงเรียนนะครับ ทีนี้พอมันไม่ได้ใช้งานเนี่ย ทางโรงเรียนเขาก็เอามา เขาเรียกว่าแทนจำหน่าย ก็คือเอามาขาย แล้วก็ต้องหาบริษัทนะครับ มารับซื้อประมูลขายเป็นล็อตใหญ่ ก็เลยตกมาวางจำหน่ายในแอปส้ม แล้วก็ตามตลาดที่เราเห็นกัน พอเราเปิดด้านในออกมา เราก็จะเจอกับซองหนังตัวนี้นะครับ สภาพนี้คือเก่าเลย นี่นะครับ เป็นซองหนังเก่าๆ เพราะว่าเนี่ยมันเปื่อยแล้วครับ ผมว่าถ้าไม่ใช้ก็ทิ้งเลยนะซองหนังตัวเนี้ย เดี๋ยวผมขอแกะซองหนังออกก่อน พักตัวแท็บเล็ตไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เรามาเจออะไรอีกด้านใน ตัวหัวชาร์จนะครับ หน้าตาแบบนี้ มีอะไรอีก ตัวสายชาร์จ ยู เอส บี หนึ่งจุดศูนย์ หูฟัง สภาพก็เก่า สภาพก็เก่าๆหน่อยครับ มีอะไรอีก บัตรรับประกัน บัตรรับประกันถ้าเราดูดีๆนะครับ ข้อมูลที่เขาเขียนตัวแทนในประเทศไทยก็คือบริษัท ไฮเออร์ แท็บเล็ตตัวนี้น่าจะเป็นของ ไฮเออร์ นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานภาษาไทยล้วนเลย แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย จะเป็นในส่วนของฟิล์มกันรอยนะครับ อ่ะ เราเก็บของทั้งหมดลงกล่องไปก่อน อันนี้คือให้ดูสภาพโต๊ะนะครับ เลอะเรียบร้อย หน้าตาแท็บเล็ตก็จะประมาณนี้ครับ feeling แรกในการสัมผัสผมยอมรับว่าตัววัสดุค่อนข้างดีครับ แน่นมาก ถ้าเราเคยซื้อแท็บเล็ตจีนที่ว่าวางขายตามตลาดนะครับ ท้องตลาดทั่วไปโลกออนไลน์ พลาสติกมันจะบาง แต่นี่คือเกรดพลาสติกนี่คือหนา พลาสติกดี เออ ทำมาดีนะครับ ด้านบนของแท็บเล็ตก็จะมีปุ่ม power นะครับ ช่องใส่เมม ช่องสำหรับเสียบแฟลชไดรฟ์ พอร์ตชาร์จเป็นในส่วนของ ยู เอส บี หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วเราก็จะพบพอร์ตชาร์จแบบนี้ได้ในมือถือแท็บเล็ตราคาถูกเนาะ ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิล ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเพิ่มลดเสียง ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของกล้องถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ลำโพง ตัวข้อมูลด้านหลังที่เขียนระบุไว้นะครับ เขาจะเขียนว่า โครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษาไทยนะครับ แล้วก็รุ่น ที เอ็ม หกหนึ่งเก้า ศูนย์บริการลูกค้าเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็คือจะเป็นในส่วนของบริษัท ไฮเออร์ มาเรามาลองเปิดเครื่องกันก่อนดีกว่า ปุ่ม power ปุ่มนี้นะครับ นี่ เปิดติดด้วยโครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษาไทย เติมปัญญาด้วยเทคโนโลยี แล้วก็ชื่อนายกในสมัยนั้นนะครับ เดี๋ยวรอน้องบูตเครื่องก่อนนะ เปิดติดด้วยนะครับ แบตเตอรี่เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอไปชาร์จแบตก่อน แล้วก็ทดลองเล่นก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิว อี พี สอง ให้ดูว่าแท็บเล็ตราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทตัวนี้มันสามารถใช้งานอะไรได้บ้าง น่าซื้อไหม เดี๋ยวอย่าลืมนะครับ ติดตามได้ใน อี พี สอง สำหรับ อี พี แรกแกะกล่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่คือสภาพของโต๊ะรีวิวตอนนี้นะครับ แล้วก็สภาพมือผม ถือว่าเป็นรีวิวครั้งแรกที่เลอะเทอะมากๆ เดี๋ยวขอตัวทำความสะอาดโต๊ะก่อนนะครับ รอติดตามคลิปรีวิว อี พี สอง ของ OTPC ตัวนี้อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ